ครับสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็สิได้พาพี่พาน้องมา ขึ้นกงลอบเนาะครับเนาะที่เฮาเล่าไว้นำคลิป ก่อนๆหน้านี้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งวิธีการ ขึ้นกงลอบเฮ็ดลอบเนาะครับใส่งานใน เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นไว้แล้วเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับผมก็ได้ขึ้นไว้แล้วมัดไว้แล้วเนาะครับ มัดนี่เราใส่เสือกไนลอนเขียวเนาะครับลัง6เนาะครับเนาะหรือลังเก่าก็ได้ครับ มัดเป็น4กงเนาะครับเนาะ ตอกย่างนี้ไม้ย่างนี้ใส่8อันเนาะครับเนาะไม้ย่างนี่ แต่กงนี่ใส่4อัน ระยะห่างของกงแต่ละอันเนาะครับเนาะ กง1กับกง2กับกง3นี่แบ่งครึ่งกันเนาะครับเนาะ ครับผมระยะห่างของแต่ละอันเนาะครับเนาะ กง1กง2กับกง4นี่ แบ่งช่องเท่ากันเนาะครับเนาะ บัดที่นี้กง3นี่ให้เฮาแบ่งระหว่าง กง2กับกง4เนาะครับ แบ่งครึ่งกันครับ เอามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องต่อไปก็สิได้ ตอกตะปูเนาะครับเนาะ ตะปูนี่เราใส่ตะปูหัวโตเนาะครับพี่น้อง ตะปูตีเตียงครับ ตอกวองที่เรามัดไว้มัดระหว่างกงกับ ไม้ย่างเนาะครับเนาะ ตอกไว้สู่อันครับเพื่อความแข็งแรงและก็มั่นคงเนาะครับเนาะ เวลาน้ำซัดมันก็สิบ่ได้หลุดได้ไหลนะครับ ตอกตะปูนี่เราตอกจากทางในออกไปทางนอกเด้อครับพี่น้องตะปูแล้วเราก็สิมาพับเนาะครับเนาะ มาพับหางตะปูที่เราตีสอด ตีทะลุมานะครับ เพื่อมันสิบ่ได้คล้องหลังจากตีตะปูพับตะปูแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เราก็สิได้มาเฮ็ดกรงในเนาะครับเนาะ ไม้ ที่เราเหลาไว้ประมาณนิ้วมือนี่เนาะครับเนาะ สอดใส่ตะข่ายไปเรื่อยๆเนาะครับ ตะข่ายนี่เราใส่ตะข่าย4เส้นนะครับหรือ4เส้นหาก็ได้ครับ ห้อยไปจนสุดแล้วครับพี่น้อง ของผมนี่ส่วนมากผมสิใส่แต่4เส้นกับ4เส้นหาเนาะครับเนาะแล้วแต่ผู้มักถี่มักห่างเนาะครับเนาะ คันถี่หลายมันก็ต้านน้ำมันก็สิเฮ็ดให้ ลอบขาดเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับห้อยแล้วก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะ ใส่เนาะครับเนาะใส่จังซี่ครับ จากนั้นเราก็ปอฟางมัดเนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับ มัดห้อยแล้วมัดแล้วก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะ ความยาวก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ จากนี้เราก็จะเอาเสือกห้อยเนาะครับเสือกห้อยทางตีนมัน เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับหลังจากมัดกุ้งแล้วก็สิได้ มัดงาเนาะครับเนาะ ลักษณะแบบนี้เนาะครับ พี่น้องเลือกเนาะครับว่าสิเอาทางใดไว้ข้างล่างถ้าสิเอาทางใดไว้ข้างบนเนาะครับเนาะ เลือกแล้วก็ มัด ห้อยตีนมันเนาะครับเนาะเอาเสือกห้อยตีนเนาะครับ ห้อยไปเรื่อยๆจนสุดพุ่นแล้วครับพี่น้อง ห้อยแล้วมัดแล้วห้อยแล้วก็ดึงให้ตึงแล้วก็มัดเนาะครับเนาะ ดึงให้ตึงทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มัด มัดแล้วก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะ คันมันกว้างเราก็เอาเสือกมามัดเขาเนาะครับ ให้มันแคบเนาะครับเพราะว่าเพื่อป้ามสิลบบ่ได้เนาะครับเนาะ ลักษณะนี้ครับ ครับสำหรับงานในก็เสร็จแล้วเนาะครับเนาะต่อไปก็สิได้เอาดั้ง เอาตะข่ายมาขอบนอก นี่เนาะครับเห็นแล้วก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะ งาในเนาะครับ ต่อไปเราก็สิเอา ตะข่ายที่เรามัดเตรียมไว้เนาะครับติดต่อเตรียมไว้ มาขอบเนาะครับ ครับผม เอาตะข่ายใส่แล้วก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะ ตัวที่เหลือข้างหน้านี่เนาะครับเนาะเราก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดงาหน้าเนาะครับเนาะ เหลือไว้ประมาณจัก แขนหนึ่ง หรือว่า ให้เรากะเบิ่งจากกงหน้าเนาะครับเนาะ จากกงหน้ามาหากงสอง ก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ต่อไปเราก็สิได้เฮ็ดง่าหน้าเนาะครับเนาะ วิธีเฮ็ดง่าหน้าเนาะครับเนาะก็คล้ายๆกันกับเฮ็ดง่าหลังแหละครับคือกันเบิด เลยเนาะครับกับอันที่เฮ็ดง่าในเนาะครับ มัด ข้างบนก็มัดข้างล่างแล้วก็เอาเสือกห้อยเนาะครับเสือกห้อยแล้วก็มัดดึงใส่กรงเนาะครับ คือจั่งที่เราเฮ็ด ง่าในล่ะครับ นี่เนาะครับ เห็นแล้วก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่เนาะครับ ง่าหน้าเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราเฮ็ดง่าในง่าหน้าแล้ว ต่อไปเราก็มาขอบเนาะครับเนาะ ขอบเราก็ขอบเอา3กงเนาะครับกง1กง2แล้วก็กง4เนาะครับเนาะหรือว่าพี่น้องคันมีไม้หลายก็ ขอบทั้งหมด4กงก็ได้ครับเพราะว่าเพื่อความแข็งแรงเนาะครับ ขอบแล้วก็เสร็จแล้วครับเนาะ ลอบใหญ่เราก็ มีส่ำนี้แหละครับวิธีการเฮ็ดก็บ่ยากปานใดเนาะครับเนาะ ครับก็เสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เสือกมัดเนาะครับเนาะเสือกมัดลอบ เวลาเราไปใส่เนาะครับเนาะใส่เสือกล่ามงัวเนาะครับเนาะเพราะว่าเวลาน้ำแกงมานี่มันน้ำสิแห้งเนาะครับเนาะ คันเอาเสือกน้อยแล้วมันก็สิเฮ็ดให้เสือกขาดลอบมันก็สิ ไปนำน้ำเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับวิธีมัดเสือกเนาะครับเนาะเวลาที่เราไปใส่ ลอบก็พร้อมแล้วเนาะครับเนาะ
ครับแล้ว
ลอบก็พร้อมที่สิใส่ละ เหือก็แล้วเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่น้ำครับคันน้ำมาก็แม่น ได้ใส่ลอบครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ หากมีข้อสงสัยหรือว่า อยากรู้ว่าวิธีการเฮ็ดเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องคอมเมนต์ถามมา ได้เนาะครับเนาะพร้อมที่สิให้คำตอบ พร้อมที่ให้วิธีการเฮ็ดบอกวิธีการเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อครับช่องน้อยๆเว้าบ่ค่อยเก่ง สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความสบายเนาะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ